สวัสดีค่ะ ยายใสบุตรเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายใสบุตรเฮ็ดอันกะทิแตงไทยเนาะค่ะเนาะ กะทิแตงไทยอันที่ยายใสเฮ็ดนี่เนาะค่ะเนาะ จะมีกะทิกล่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กล่องขนาดกล่องนมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลประมาณครึ่งโลค่ะ เกือบครึ่งโลเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ใส่หลายเนาะค่ะเนาะ เคี่ยวๆ น้ำตาล เคี่ยวๆ น้ำตาล เคี่ยวๆ น้ำตาลใส่กะทิ เคี่ยวๆ น้ำตาลใส่กะทิก็ แล้วก็พอเขาเย็นแล้วเราก็ปอก พอเขาเย็นแล้วเราก็พักไว้ แล้วก็ปอกแตงไทยเนาะค่ะเนาะ ปอกแตงไทย ปอกแตงไทยเป็นหั่นคำพอคำนี่แหละค่ะ แล้วก็เลยปอกให้เรียบร้อยแล้วเราก็เอาน้ำเชื่อมกับกะทิที่เราต้มพักไว้เนาะค่ะเนาะ เอามาโรย เอามาราดเขาค่ะ ได้กะทิ แตงไทยก็หน่วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หน่วยหนึ่ง หน่วยย่อมๆ แล้วก็น้ำตาลก็เกือบๆ ครึ่งโล กะทิก็กล่องน้อย กล่องขนาดกล่องนมนะคะ กล่องนม
กล่อง ค่ะเนาะ ปานกลาง
ปานกลางไม่เล็กไม่ใหญ่ กล่องปานกลาง
กล่องเล็ก 18 กล่อง
กล่องละ 25 บาท กล่องละ 25 บาท
แต่ว่ากล่องใหญ่ 45
นั่นแหละ ใส่ส่ำนี้นะคะเนาะ น่ากิน น่ากินเนาะค่ะ มากินนำกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ ยายใสเฮ็ด โดนๆ เฮ็ดค่ะ เฮ็ดปีละเทื่อ บ่ได้เฮ็ดดู๋ดอกค่ะ เพราะว่ายายใสก็บ่ใคร่มักได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ยามบ่ว่างค่ะ ยามว่างยายใสก็ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ มากินนำกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ กดติดตามให้ยายใสด้วย ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายใส ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
กิน